สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์การใช้งาน Redmi สิบสี่C หลังจากได้ทดลองใช้งานมาสักระยะหนึ่งนะครับผมว่าเราเจออะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ฟังในคลิปนี้เนาะและหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการใช้งานทั่วไป การเล่นโซเชียล กล้อง การเล่นเกม การใช้งานแบตเตอรี่สำหรับคลิปแกะกล่องตัวเครื่องนะครับผมว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับผมเราทำไว้แล้วในช่องนะสามารถย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยนะ เรามาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอการแสดงผลของรุ่นนี้นะครับผมจะให้มาที่ขนาด หกจุดแปดแปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ด้วยนะทำให้เวลาเราเลื่อนใช้งานหน้าจอนะครับผม การแสดงผลนะครับค่อนข้างลื่นไหลเลยนะครับผมมากกว่าจอแบบ หกสิบ เฮิรตซ์นะยังเห็นได้ชัดเลยแหละ ซึ่งมือถือในราคาประมาณนี้นะครับ สามพัน บาทนิดหน่อยเนี่ย ส่วนมากก็จะให้จอมาที่ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับผม เครื่องนี้ได้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผมก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับผมดีเลย การแสดงผลสีสันด้วยความที่เป็น panel แบบ ไอ พี เอส นะครับ การแสดงผลสีสันก็ถือว่าในระดับที่ยอมรับได้นะ ไม่ได้สีสันฉูดฉาดมากเหมือนพวกกับจอ โอ แอล อี ดี เนาะ ถ้าใช้งานดูภาพดูวิดีโอนะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ความสว่างของหน้าจอหากใช้งานในอาคารนะครับผม หรือใช้งานในบ้านทั่วไปนะครับผม เปิดความสว่างสัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมจะกำลังดีนะ หากอยู่กลางแจ้งหรือใช้ความสว่างเต็มที่นะครับผม มันอาจจะสู้แสงได้ไม่ดีนะครับ อาจจะต้องใช้มือบังบ้างนะ อันนี้ต้องเป็นแสงแดดตอนช่วงเที่ยงเลยนะครับผม ถ้าเป็นบ่ายๆสายๆเนี่ยเราก็ยังใช้งานหน้าจอมองเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับผม ตัวหน้าจอจะมีโหมดนะครับสำหรับตัดแสงสีฟ้าด้วยนะครับผมเราสามารถเข้าไปเปิดได้เนาะเข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราเลื่อนมาที่ตรงนี้ครับผมการแสดงผลและความสว่างนะ เข้าไปที่ตัวเลือกโหมดการอ่านนี้นะครับผมเราสามารถตั้งให้มันปรับอัตโนมัติตามเวลาของประเทศนั้นๆได้นะ เช่นตอนกลางวันก็จะเป็นโหมดปกตินะ ตอนมืดตอนกลางคืนก็จะเป็นโหมดแบบหน้าจอจะปรับเป็นสีเหลืองขึ้นมานะครับสำหรับตัดแสงสีฟ้านะหรือเราหรือว่าเราจะตั้งเวลาเองก็ได้นะครับผมว่าจะให้ตัวเครื่องมันเปิดปิดโหมดเนี้ยตอนกี่โมงนะครับสำหรับการใช้งานโซเชียลนะครับผมด้วยความที่ตัวเครื่องนะให้หน้าจอแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์มานะครับ การไถฟีดโซเชียลต่างๆเนี่ยเราก็จะได้รับอานิสงส์ความลื่นไหลตามไปด้วยนะ การปัดดูคลิปเรียวนะครับผมใน Facebook นะก็จะดูได้ต่อเนื่องไม่สะดุดนะครับผมรวมไปถึงนะครับผมหากเราใช้ TikTok นะครับ หากเราหากเราเปิดคลิปใน TikTok ดูนะ การที่ เรานะครับผมได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะ เราจะดูได้ลื่นไหลนะครับผม
สำหรับหลายๆคนที่ซื้อโทรศัพท์มาใหม่นะ
แต่แต่ที่ TikTok นะครับมันจะเป็นคลิปแบบอย่างเดียวนะ ไม่มีคอนเทนต์อื่นๆเนาะ ถ้าเราต้องการที่จะปรับแบบเร็วๆนะครับ มันอาจจะมีการกระตุกบ้าง แต่ถ้าเราเลื่อนเลื่อนช้าๆไปเรื่อยๆนะครับผมจะไม่มีปัญหานี้นะ ก็ดูได้ตามปกตินะครับผม ตัวเสียงลำโพงนะครับผม เครื่องนี้จะให้มาเป็นลำโพงเดี่ยวนะครับผมอยู่ข้างล่างฝั่งฝาแบบนี้เนาะ การแสดงผลของเสียงนะครับผมก็ ถือว่าดังใช้ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเราเปิดแบบเต็มที่นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เสียงมันจะออกแนวแบบไม่ได้แตกซ่านมากเหมือนรุ่นอื่นๆที่เราเคยใช้ในระดับราคาประมาณนี้นะ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับผมทางที่ดีก็คือเปิดเสียงสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันก็กำลังฟังดีนะ มิติเสียงนะครับผมไม่ได้เน้นตัว เบสมาก แล้วก็เสียงก็ไม่ได้เป็นในโทนแหลมมากเกินไปนะครับผมจะเป็นแนวกลางๆนะครับผมก็ ถามว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างในมือถือราคาประมาณ สามพัน บาทนะก็ผมก็ถือว่าคุณภาพเสียงก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมไม่ได้แย่นะครับใช้ได้เลย สำหรับประสิทธิภาพของตัวเครื่องนะครับ Redmi สิบสี่ ซี นะจะให้ชิปนะครับผมเป็น Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะครับมาพร้อมกับ แรม หก กิกนะครับผมแล้วก็ Storage นะครับผมจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับ สองร้อยห้าสิบหก นะครับทดสอบผ่านแอป AnTuTu นะครับจะได้คะแนนอยู่ที่ประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะ อ่าแล้วก็ Storage ของตัวเครื่องนะครับ ROM นะจะให้มาเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดศูนย์ นะครับมันก็จะอ่านเขียนได้เร็วกว่าพวก Storage ที่เป็นแบบ อี เอ็ม เอ็ม ซี นะครับผม จี พี ยู นะครับผมตัวนี้นะจะได้มาเป็น จี พี ยู นะครับผมตัวเดียวกับอ่า Helio จี แปดสิบห้า นะครับผมซึ่งคิดว่าการเล่นเกมก็น่าจะทำได้ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ การเชื่อมต่อนะครับผมเครื่องนี้นะครับก็จะรองรับเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ นะครับผม Wi-Fi ห้า กิก แล้วก็สามารถใช้ สี่จี ได้สองซิมนะครับผม สล็อตใส่ซิมการ์ดนะครับผมจะอยู่ด้านซ้ายออกมาทางข้างบนนะครับผมมันจะใส่ได้สองซิมบวกหนึ่ง เอส ดี card นะครับเราไม่ต้องแย่งกันเนาะว่ามันจะต้องเสียหนึ่งซิมไปให้ เอส ดี card หรือว่าไงครับผมก็คือใส่ได้เต็มๆเลยเนาะสองซิมบวกหนึ่ง เอส ดี ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ว่ามันต้องว่าเราจะใช้แบบใดนะ ทดลองนะครับผมเล่นเกม อาร์ วี นะครับ ปรับได้สูงมากทุกอย่างนะครับ ยกเว้นการแสดงผลนะจะปรับได้สูง การเล่นนะครับผม frame rate จะเกาะระดับ ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะครับผมแม้ว่าเราจะไม่ได้เล่นในโหมด สิบ สิบ นะ เมื่อมีการปะทะหนักๆนะครับผม frame rate นะครับผมก็ไม่ได้ตกมากนะครับผมแล้วก็เครื่องอาจจะมีความร้อนนิดหน่อย แต่ว่าก็กลับมาเย็นได้เร็วนะครับ การเล่น พับ จี เนาะปรับกราฟิกได้ เอช ดี frame rate ได้สูงนะครับผมถ้าปรับระดับนี้นะเราก็สามารถเล่นได้แต่อาจอาจจะแอบกระตุกเล็กๆนะครับ ก็เหมือนเดิมว่าหากต้องการเล่นให้สนุกนะครับผมแล้วแนะนำให้ปรับกราฟิกลื่นไหล แล้วก็ frame rate ultra นะครับผมจะเล่นได้ลื่นๆ และตัวเครื่องไม่ร้อนจนเกินไปนะครับผมและตัวเครื่องนะครับผมจะมีเมนูเกมเทอร์โบเนาะช่วยปรับเครื่องให้เหมาะกับการเล่นเกมนะครับผมโดยจะปิดการแจ้งเตือน เราสามารถที่จะจับภาพหน้าจอหรือบันทึกวิดีโอหน้าจอระหว่างที่เราเล่นเกมได้นะครับสำหรับการใช้งานกล้องถ่ายภาพนะครับ เครื่องนี้นะครับจะให้เลนส์หลักนะครับผมความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับพร้อมเลนส์วัดระยะ สอง ล้านพิกเซลเนาะแล้วก็ไฟแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ดวงนะครับโมดูลกล้องนะครับถ้าสังเกตว่ามันจะยืดออกมาจากตัวเครื่องประมาณหนึ่งนะอันนี้เราใส่เคสไปแล้วนะมันก็จะปกป้องเลนส์กล้องได้นะครับถ้าเราไม่ใส่เคสนะครับผมเลนส์กล้องที่นูนออกมาถ้าเราวางใช้ตัวเครื่องกับพื้นแล้วมีการแบบถูถ่ายไปมามันก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับเลนส์กล้องได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโหมดกล้องนะครับผมมีอะไรให้เราปรับใช้งานบ้างนะครับผมเมื่อเราเปิดเข้ามานะครับผมด้านล่างจะมีเมนูให้เราเลือกเนาะก็เมนูแรกนะครับจะเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวช้านะครับผมหรือ Time Lapse นั่นเองเนาะเราสามารถที่จะใช้เลนส์หนึ่งเท่าหรือว่าสองเท่าในการถ่ายได้นะครับแล้วเราก็สามารถปรับค่าเบื้องต้นได้ประมาณหนึ่งนะครับผมเช่นปรับตัว White Balance นะครับปรับ Auto Focus ปรับ Speed Shutter ปรับ ไอ เอส โอ นะครับปรับชดเชยแสงได้เนาะและเราสามารถที่จะเลือก speed ในการ playback ได้นะครับผมว่าเราต้องการที่จะให้ playback นะครับผมเท่าไหร่นะครับผมในนี้ในในตรงความเร็วเนาะตรงนี้นะครับแล้วก็แต่ละอันนะครับผมก็จะบอกไว้ด้วยนะว่าเหมาะกับการถ่ายอะไรนะครับผมเช่น สี่ เอ็กซ์ ก็เหมาะกับการถ่ายถนนนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย เอ็กซ์ ก็เหมาะกับการถ่ายพืชเจริญเติบโตอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีระยะเวลานะครับผมระยะเวลาอันนี้ก็เป็นระยะเวลาที่เราจะเปิดกล้องนะครับผมสูงสุดได้นาน สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับก็จะมีคำแนะนำบอกนะว่าแต่ละนาทีนะครับเหมาะกับการถ่ายอะไรเนาะประมาณนี้นะครับก็สำหรับโหมดวิดีโอเคลื่อนไหวเร็วเนาะถัดมาในโหมดวิดีโอนะครับผมเราสามารถที่จะใช้เลนส์หนึ่งเท่าสองเท่าในการถ่ายได้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะปรับความ beauty ในการถ่ายวิดีโอได้เนาะมีฟิลเตอร์ให้เราเลือกใช้ได้นะครับแล้วก็ความละเอียดของวิดีโอนะครับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับผมและเราสามารถถ่ายไป เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ได้นะครับผม มีให้เลือกเท่านี้เนาะ สำหรับวิดีโอนะครับผมความละเอียด เราสามารถที่จะเปิดเส้นตารางแล้วก็ปรับอัตราส่วนภาพได้นะครับ ว่าเราจะถ่ายเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า หรือว่าจะใช้เป็น wide screen นะครับ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ได้นะครับ เป็นคล้ายๆสัดส่วนที่เราดูหนังนะครับ ผมก็จะเป็นแบบยาวเนาะ ก็ปรับได้ประมาณนี้นะครับสำหรับในโหมดวิดีโอ โหมดรูปถ่ายนะครับผมก็เหมือนเดิมนะเลือกเลนส์หนึ่งเท่าสองเท่าได้นะครับ ปรับความ beauty ได้แล้วก็เลือกฟิลเตอร์ได้เช่นเดียวกับวิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะเปิด เอช ดี อาร์ ได้ปิด เอช ดี อาร์ หรือว่าจะใช้เป็น เอช ดี อาร์ Auto ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเปิดแฟลชได้เปลี่ยนอัตราส่วนภาพได้นะครับ ก็อัตราส่วนภาพจะมีให้เลือกทั้งแบบยาวนะครับ wide screen ถ่ายเต็มจอเป็นแบบ สิบหกต่อเก้า สามต่อสี่ หรือว่าเป็น square หนึ่งต่อหนึ่งก็ได้สำหรับ ถ่ายลง ไอ จี เนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะ เปิดเส้นตารางได้จับเวลาได้นะครับ แตะเพื่อถ่ายรูปก็ได้ ปรับเบลอก็ได้นะครับ ตัวปรับเบลอนะครับผมมันก็จะเป็นการอารมณ์เหมือนถ่ายหน้าชัดหลังเบลอประมาณประมาณนี้ไหม มัน มันไม่ใช่เนาะแต่เราก็เหมือนแบบ side effect มากกว่าประมาณนี้นะครับผมก็ เป็นแบบฟุ้งๆประมาณนี้เนาะก็ไม่ค่อยได้ใช้นะตัวนี้นะครับ เราอาจจะไปปรับที่ฟิลเตอร์เอาก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลา ถ่ายภาพได้นะครับผมก็คือสามวิ หรือว่า สูงสุดนะครับผมที่ หกสิบวินาทีเลยนะครับผม สำหรับการถ่ายตั้งเวลานะประมาณนี้นะครับ โหมดถัดมานะครับผมก็คือภาพบุคคลนะอันนี้ก็คือการถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละเราสามารถที่จะปรับค่า F ได้นะครับผมต่ำสุดอยู่ที่ เอฟ หนึ่ง นะแล้วก็ สูงสุดนะครับผมได้ที่ เอฟ สิบหก นะครับ แล้วก็การถ่ายกลางคืนการถ่ายกลางคืนเราก็สามารถที่จะใช้เลนส์ หนึ่ง เอ็กซ์ หรือว่า สอง เอ็กซ์ ในการถ่ายได้นะไอ้ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ เนี่ยมันเป็นมันการเป็นการใช้เลนส์เดิมนั่นแหละแต่แค่มันคือการ crop เข้าไปนะครับผม การถ่ายกลางคืนเราไม่สามารถที่จะปรับอะไรได้มากนะครับผมมันเป็นการลาก speed shutter เนาะ เราลองใช้งานดูแล้วมันก็เป็นการลาก speed shutter สักประมาณสองวินั่นแหละภาพก็ไม่ได้ดูสว่างขึ้นมากอะไรนะครับ และโหมดสุดท้ายนะครับผมจะเป็นการถ่ายห้าสิบล้านพิกเซลเนาะเป็นการถ่ายแบบเต็มความละเอียดนะครับ การถ่ายห้าสิบล้านพิกเซลนะครับผมเราสามารถซูมได้สองเท่านะครับผมแล้วก็ ระยะปกติก็คือหนึ่งเท่าเนาะอันนี้ก็คือปรับอะไรไม่ได้เลยเราก็ จะถ่ายแบบเต็มความละเอียดนะครับห้าสิบล้านพิกเซลอย่างเดียวสำหรับนำไป crop รูปหรือว่านำไปซูมดูทีหลังนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับการใช้งานของกล้องนะครับ สำหรับกล้องหน้านะครับเครื่องนี้จะให้กล้องหน้ามาที่ความละเอียดนะครับสิบสามล้านพิกเซลนะแล้วก็ได้ f อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับผมตัวกล้องหน้านะครับผมเราก็สามารถที่จะปรับฟิลเตอร์ได้นะแล้วก็จะมีโหมด Beauty นะครับผมให้เราเลือกใช้งานนะครับผม ก็จะมี ผิวเนียน มี ตัว หน้าเรียวนะครับผมอะไรประมาณนี้นะมันก็จะปรับได้มากกว่าตัวกล้องหลังนะครับผม แล้วก็โหมดอื่นๆนะครับผมของกล้องหน้านะก็จะเช่นเดียวกับกล้องหลังเลยนะครับผมถ่ายวิดีโอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมเช่นเดียวกันนะครับ ก็โหมดเดียวกับกล้องหลังเลยนั่นแหละแค่มีการเพิ่มโหมด Beauty เข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากเนาะสำหรับกล้องหน้านะครับถ่ายได้คล้ายๆกับกล้องหลังนั่นแหละ สำหรับระบบปฏิบัติการนะครับผมที่มาพร้อมกับเครื่องนี้นะครับผมจะเป็นตัว Xiaomi HyperOS นะครับผมบนระบบปฏิบัติการ Android สิบสี่ เนาะ ตัว ยู ไอ ของตัว Xiaomi HyperOS นะครับผมมันก็จะมีโฆษณานะเด้งมาบ้างนะครับผมระหว่างที่เราใช้งานนะอย่างเช่นตอนนี้นะมันก็จะมีแบบแนะนำเกมอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวแอปที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับผมเราสามารถที่จะลบออกได้นะพวกเกมเล็กๆน้อยๆอะไรพวกนี้ที่ติดตั้งมากับเครื่องนะครับผมและนอกนั้นก็จะเป็นแอปในเครือของ Mi เองนะซึ่งบางอันเราก็ รู้สึกว่ามัน ไม่ได้จำเป็นนะครับเราก็ลบออกได้นะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมในส่วนของแอปที่ติดเครื่องมา ในด้านของความปลอดภัยนะครับผมเครื่องนี้นะ จะสามารถนะครับผมใช้งานนะครับสแกนลายนิ้วมือได้นะครับตัวสแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่ปุ่ม power ด้านข้างตัวเครื่องนะครับเราสามารถที่จะตั้งค่านะครับผมให้จดจำลายนิ้วมือเพื่อทำการปลดล็อกตัวเครื่องได้หรือจะใช้กล้องหน้านะครับผมในการสแกนใช้งานก็ได้แต่ข้อจำกัดของกล้องหน้าก็คือมันจะไม่สามารถใช้งานได้ในตอนมืดเนอะหรือว่าแสงไม่พออะไรประมาณนี้นะครับ ตัวปุ่ม power ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งค่าได้นะครับผมว่า double tap นะครับสองครั้งนะครับเปิดฟังก์ชันอะไรนะครับผมกดแช่ไว้เปิดฟังก์ชันอะไรเดี๋ยวเราก็สามารถเซตได้นะครับผมใน ในตัวเครื่องเนาะ และก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับผมของMiเนาะมันสามารถที่จะทำแอป นะครับผมเป็นแอปโคลนได้นะครับเราสามารถที่จะโคลนแอป ที่เราต้องการใช้งานได้นะครับเช่นหากเรามี Facebook สอง บัญชีมี ไลน์ สอง บัญชีนะครับผมแล้วก็โคลนแอปแยกออกมาเพื่อให้เราใช้งานได้นะครับเกมก็ทำได้นะหากเรามีบัญชีเกมหลายบัญชีนะครับอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะโคลน พับ จี เป็นสอง Account ได้โคลน อาร์ วี เป็นสอง Account ได้นะครับเราก็จะได้ไม่ต้องมา สลับบัญชีนะครับผมตอนที่เรากำลังจะเล่นเนาะมันอาจจะทำให้เราแบบเสียเวลาได้นะครับผมหรือว่ายังไงก็ มันก็เป็นข้อดีแหละที่เราจะได้ไม่ต้อง login logout บ่อยๆนะครับผม เกมก็สามารถทำได้นะ เราก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ แล้วเราก็มีตัวล็อกแอปนะครับผมสำหรับเพิ่มแอปนะครับผมที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นนะครับผมใช้งานเวลาที่คนอื่นมายืมมือถือเราไปใช้นะแล้วก็แอปเหล่านั้นนะครับผมมาซ่อนไว้นะครับ เวลาจะใช้งานนะเราก็จะต้องมีการใส่รหัสผ่านเพื่อจะ activate นะครับผมเข้าไปใช้งานแอปเหล่านั้นเนาะ สำหรับการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ตัวเครื่องให้แบตมาขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์เนาะถือว่าเยอะนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้เกิน หนึ่ง วันสบายๆเลยแหละ เราชาร์จเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกลับบ้านมาสัก หนึ่งทุ่มเนี่ยแบตยังเหลือประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับผม การเล่นโซเชียลถ่ายรูปนิดหน่อยเปิดแผนที่บ้างนะครับ หากใช้เป็นเครื่องสำรองอยู่ก็ได้เกิน สอง วันสบายๆนะครับผม การชาร์จ สิบแปด วัตต์นะ ไม่ได้เร็วมากกับขนาดแบต ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมเกือบหมดจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆนะก็ถือว่าพอรับได้อยู่นะครับ เราสามารถนะครับผมที่จะตั้งค่าการชาร์จได้นะครับผม เราเข้ามาที่การปกป้องแบตเตอรี่เนาะแล้วเราก็สามารถนะครับผมที่จะเลือกให้ตัวเครื่องนะครับผม ชาร์จอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผมเพื่อป้องกันนะครับผมไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมมากเกินไปเนาะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าใครจะชาร์จเต็มร้อยหรือว่าจะชาร์จแค่ แปดสิบ นะครับถ้าเราตั้งไว้ชาร์จ แปดสิบ พอถึง แปดสิบ ปุ๊บเครื่องก็จะตัดการชาร์จไฟไปเองนะครับ สรุปการใช้งาน Redmi สิบสี่ ซี นะครับผมเครื่องนี้เหมาะกับใครนะ ด้วยหน้าจอนะครับผมที่มีขนาดใหญ่นะเราจะซื้อให้ผู้ใหญ่นะครับผมใช้ก็ได้หรือจะซื้อให้กับน้องๆใช้ก็ได้นะครับหากใครมองว่าหน้าจอใหญ่แต่ว่าฟอนต์มันเล็กเกินไปนะเราก็สามารถที่จะปรับฟอนต์ให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นได้นะครับผมมันก็จะอ่านง่ายสบายตามากยิ่งขึ้นเนาะ ตัวเครื่องนะครับที่มาพร้อมกับชิป Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra นะชิปที่ให้มาก็ถือว่ามันไม่ได้แรงมากอะไรนะครับผมการใช้งานทั่วไปก็คือสบายๆนะ หน้าจอก็สวยนะครับผมลื่นไหลดีนะครับผม หากใครที่กำลังมองหามือถืองบประมาณ สามพัน บาทนะครับผมเครื่องนี้ก็ถือว่าอยู่ในตัวเลือกที่น่าสนใจอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม วันนี้ก็คร่าวๆนะครับผมประมาณนี้นะจากการที่เราได้ไปลองใช้งานมาแล้วก็นำประสบการณ์ที่ได้ลองใช้มาเล่าให้ฟังนะครับใครใช้เครื่องนี้แล้วเจออะไรบ้างนะครับผมคอมเมนต์แจ้งเราในคอมเมนต์ได้นะเดี๋ยวเราเข้าไปตามอ่านนะครับและสุดท้ายนะครับหากชื่นชอบคลิปเราก็รบกวนฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิปต่อไปนะ วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องขอลาไปกับ Redmi สิบสี่ ซี ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นการพามาชมรุ่นใดอีกนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ไปก่อนครับสวัสดีครับ